ลองถ่ายรูปส่งดิ
สวัสดีครับวันนี้วันพุธนะครับ
ครับผม
กินน้ำก่อนดิ ผมจะจะส่งวัว
น้ำมันไม่ น้ำมันไม่มี
วัวเป็นบามันลอยเข้าขุนนะครับราคาสี่หมื่นกว่าๆไปที่ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ
ไอ้ถ่ายหุ้นถ่ายออกให้ให้เราเห็นด้วยนะ
<laughs> อยากเข้ากล้องครับพี่บุญเกิดตัวนี้นะครับชุดนี้อยู่ในชุดสิบตัวครับ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยนะครับ มีบนรถแล้วหนึ่งตัว แล้วก็มีพวกนี้ครับผม
เดี๋ยวเราแก้เองแก้เองไม่ต้องไปจับ
เออแล้วจุงมันกินน้ำด้วยพี่จ่อน้ำหน่อย
เอ
มันไปไกลเดินทางไกล
อ
ฟางมีกินแล้วแหละแล้วก็มีน้ำกินบ้าง งัวเดินทางไกลครับ ใช้บริการรถของบางเอนะครับรถพ่วงบางเอ นี่ครับชุดนี้
เออ แน่เราก็จะได้เหลือ
ปั๊มการเรียบร้อยครับ ปั๊มตาเรียบร้อยนะครับสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ลูกเดี๋ยวไล่ลูกให้ดูครับนี่ครับ นี่ครับแก่ๆครับป้าเขาเน้นอายุดีๆครับแก่ๆเวลาขายจะจะได้เวียดนามเลยจะได้ไม่ต้องคัดกันครับ คัดให้ไปตั้งแต่ตลาดวัวเลย คัดซากให้ตั้งแต่ตลาดเลยครับ นี่ครับ เอาอายุดีๆนะครับเน้นโครงสร้างดีครับใหญ่ๆ นี่ครับ ชุดนี้เป็นของพี่บุญเกิดนะครับ กินน้ำน้อย ไปหาน้ำน้อยพี่ เนี่ย ชุดนี้เป็นของ พี่ย้อยกับ นายรุ่งเพชรนะครับชุดนี้ กี่ตัวเก้าตัว เฉลี่ยตัวละสี่หมื่นบาทครับ สี่หมื่นบาทถ้วนนะครับ ไป ดูครับ เวลนั้นขึ้นรถใครอะ
ไปแค่นี้แหละ
ได้ได้ได้
ตอนมีสิบตัว เลยให้มันตายไปตัวเดียว
ได้ได้ได้
อ่าเดียวก็เข้ามาเดี๋ยว แล้วหนันนะครับตัวนี้
ตัวนั้นเปรียวแล้ว ตัวหงมันเปรียว
ตัวโหย หูลิมิงน่ะจ้น่ะ
เออ
ตัวนั้นก็เตะชิบ
<laughs> เตะ
อยู่หน้าไว้คอยระวังวะ
นี่นะครับ ตัวที่สาม ตัวที่สี่ตัวนี้ เปียวเด้อ แบบนี้ไป เพชรบุรีครับ นี่ครับ คัดอายุดีๆทั้งนั้นนะครับ เอาแก่ๆไว้ก่อนครับออกแน่ครับออกแน่แบบนี้ออกแน่ ขุนออกแน่นอนนะครับแบบนี้ โอ้เปรียว นี่ครับ
ขึ้นหงายยิ่งว่าตัวเนี้ย
เปรียวก็ขึ้นไง
พูดแล้ววิ่งขึ้นนะ แล้วมันยาวเกิน
ดิ้นดิ้นดิ้น
เอาไปเอาไปเร็วอยู่
อ่าตัวนี้ดิ้นไปก่อนไป แม่ตัวนี้ ตัวนี้ออกแน่นอนครับนี่
ไอ้หนูเนาะ เนี่ย
สามสิบห้า
ไปลงเฮ้ย
ชุดนี้เก้าตัวนะครับเฉลี่ยตัวละสี่หมื่นบาท นี่หนึ่งตัวนะครับตัวนี้สามหมื่นหกพันบาทนี่ ไปเข้าชุดกับตัวละสี่หมื่นไปเลยสเปคครับ นี่สี่หมื่นนะ นี่สามหมื่นหกพัน เออใจเย็นลูก
ของนู่นนี่รถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ขายให้นะ
คู่นี้เป็นของน้ารวยนะครับ
มาตอนชาติแล้วมา ให้พงให้พง
ตัวนี้ของลูกวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
สามหมื่นแปดพันครับตัวนี้ ตัวนี้สามหมื่นแปดพันนะครับ
ไอ้ เออ
<laughs>
อ่าไม่แก่ว่าวันนี้ตะวันก็เมาไปสองร้อย
นี่นะครับ
วันนี้มาเยอะมาก
กิโลไม้แก้ว
อีกตัวอยู่ไหน
ตัวนู่นนู่นล่ะ อีกหนึ่งตัวดูด้านหลังครับพี่น้องครับพี่น้องขอทางหน่อยครับ
อีกหนึ่งตัว
นี่นะ
มียามี
ตัวนี้ของใครอะ
ตัวนี้ครับเอาหอมสอนสอนสอน
ตัวนี้สามหมื่นห้าพัน
ห้าพัน
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันนะครับ
นั่น
สามหมื่นห้าพันห้าไม่ขายขายสามหมื่นห้าพันครับ
เอ็นเรื่องอีกนัดนึง
<laughs> ไป ไป ตัวนี้ก็สามหมื่นห้าพันนะครับ
ห้าใหญ่ก็
โอ้ใหญ่ เวน
ไปต้องขายฮะ
ต้องขายครับจำเป็นต้องขายแล้วครับไม่มีคนซื้อนะครับนี่สามหมื่นห้าพันครับ สามหมื่นห้าพันเหมือนกัน
เดี๋ยวมาแค่นี้เองหมดแล้ว
ชุดนี้สี่ตัวนี่เป็นของน้ารวยสองตัวลุงอวดหนึ่งตัวแล้วก็น้าสอนหนึ่งตัวนะครับ ไปเพชรบุรีครับ <laughs> นี่โอ้โห
เจ็บไอ้แก ไปสามหมื่นเจ็ดไปขายกันสามหมื่นห้าไป
สามหมื่นห้าพันขึ้นแล้วปั๊บนี่
คุณยิงจะหาไม่รอดทุกแหละ
เนี่ย
ผมเนี่ยเดี๋ยวเอาที่คุกแล้วนะ เดี๋ยวปั๊บไปรอกินนี่ห้าพัน
จะขึ้นฐานไหนของ
ลุก
ไอ้ขึ้น
เดิน เดิน
ขึ้นนู้นมาถางวอนมา
อ่าลุงวอนจูงมาแล้ว ลุงวอนจะขึ้น
ไอ้ขึ้นที่ถาแกนู่นเลยไหวดีออกนู่นไป
ไปไปไป
ไปไป
คู่นี้ก็สี่เอ้เก้าหมื่นห้าร้อยครับสองตัวนะครับ
เอาไปเอาไปเลยเดี๋ยวกูขอเนี่ย
สองตัวเก้าหมื่นห้าร้อยครับของลุง ลุงวอนเกสรบัว เนี่ยครับคัดสเปคไปตั้งแต่ตลาดเลย แก่ไหมครับแก่ไหมครับ <laughs> นี่ครับ อายุดีนะครับแบบนี้นะครับ
หัวเก่าเหมือนห้าก็ซื้อเก่าเหมือน ขาดทุนเลย
<laughs> ขาดทุน
กูไปใจไว้
นี่นะครับสถานการณ์แบบนี้ครับราคาลงแล้ว
หัวเข้าไว้
คู่นี้ เก้าหมื่นห้าร้อย ครับ
นี่ ไม่แข็งอ่ะขอซื้อกันเก่าเหมือนสามเก่าเหมือนห้า
อืม ลงมาเหลือ เก้าหมื่นห้าร้อย แล้วครับ
เออ
ของลุงวอนนะครับขายแล้ว จุงกินน้ำก่อนนะเออ ชุดนี้เป็นของลุงจุกกับพี่น้อยครับ แปดตัว สี่หมื่นสี่พัน บาท ก่อนขึ้นรถก็กินน้ำก่อนครับ กินสิลูก เอ้ยแล้วผมออกรถขายน้ำใช้บริการบ้างนะ
นะ
ออกรถน้ำ
ขึ้นไปกด วัวน้อย
เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะครับ
ลุงดำอ่ะ
แบบนี้มาหามาจากลำปางกันมั้ย
อืม
วันวันไหนวันพฤหัส
บาท
วันพฤหัสมีตลาดที่ลำปางนะครับอำเภออะไรพี่
อำเภอ บ้านอะไรแม่ท่าเขาเรียกแม่ท่า
แม่ทะเหรอ
บ้านกล้วย โหนบ้านกล้วย
ชุดนี้วัวสายเหนือนะครับ แปดตัวครับนี่มีดำมีแดง มีตัวนี้อีกนะครับ ขาสูงสูง หน้าแก่ๆนี่ก็ด้วยครับ ไงเสียรวย ครับ ว่าไง เออรั่วเองเราทำไง เออไปซื้อมาเลยมีตังค์เปล่า เออไปซื้อ
โอ้ย เอามาจับตัวนี้
เออ ไปซื้อมาก่อนก็ได้เดี๋ยวเอา
มาตัวนั้นไปก่อนมันเกี่ยว
เออไปซื้อมาก่อนก็ได้เดี๋ยวรถไปต่อท่อก่อน
เนี่ยหลายที่มันคุณคุณหมั่งไว้ตัวไหน
มีมีตัวเปียวไหม
มันก็จะมีตัวนี้นะมันตัวนี้เกี่ยว
อ๋อ นี่นะครับแปดตัวครับ ตัวนี้ตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวนี้อ่า ตัวที่หกตัวนี้ครับ ตัวที่ห้าคือตัวนี้อ่า โอ้ยยา
ไหลเงี้ยไปเลยโค
ไป เตรียมขึ้นรถแล้วครับ ก่อนขึ้นรถก็กินน้ำก่อน อ๋อ นี่นะครับเรียบร้อยครับผมชุดนี้แปดตัวครับตัวละสี่หมื่นสี่พัน ไปเข้าขุนที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีครับ ไปไปขึ้นรถกันครับ ไป แก่ใหญ่ๆไปเลยครับนี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้เป็น ชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ เฮ้ยระวัง
หาย
มันฮึดกันเสียงวนอ่ะระวัง มัดไว้เสร็จตัวเออ